ทุกคนครับเนื้อหาต่อไปนี้ที่เราจะได้รับชมนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของ stream ในช่อง Twitch นะครับ ถ้าใครไม่อยากพลาดความสนุกสนานแบบนี้นะครับ ลืมเข้าไปดูกันที่ช่อง หกสิบหก นะครับ แล้วก็ถ้ามีคำหยาบหรือว่าคำใดที่ไม่เหมาะสมก็ต้องขออภัยด้วยครับ แล้วก็ไปดูคลิปกันเลย
มันได้มันได้มันได้กี่ point นะพี่พี่หมู
หกร้อยหกร้อยดี
ร้อยเหรอ
อืม
ร้อยเก้าเก้า
เนี่ยมันตอนนี้มันมีให้เติมร้อยนะ
พัน V-Bucks อ๋อไอ้สองไอ้ไอ้ตัวนี้ไอ้สองร้อยเก้าเก้านี่ตั้งพันห้า V-Bucks อะ
เออ
ก็คุ้มอะ
แต่ว่ามันต้องไปนั่งเล่นเก็บเก็บเวลนะถึงจะได้ดีบัฟ
อ๋อ
มันไม่ใช่แบบได้เลย
ดอ
ไอ้หลังพรุ่งนี้เล่นไหมเนี่ยตอนกลางวันอ่ะ
พรุ่งนี้เล่นเดี๋ยวตอนกลางวันอะ
รู้ตลอด
เออ พักพี่มา
ไปฟิตเนสตลอด
เล่นได้
ตอนวันอ่ะ
ตอนกลางวันเล่นได้พรุ่งเนี้ย
โอ้โหแม่งวันนี้พี่อยู่คนเดียวไม่มีใครมาเลย
พี่เล่นไหมพี่เล่นไหม
<laughs>
นั่งรอเล่นเล่นเล่นกลางวันเล่นได้เลย
เล่นไหมล่ะ เดี๋ยวเราเออเดี๋ยวเรามากดสามพี่ซีไม่ตื่นแล้วพี่ซีอะ
พี่พี่ไม่ทำ
โอ้ยพรุ่งนี้ไม่อยู่พรุ่งนี้ไปซื้อของ
เอาพรุ่งนี้ไม่อยู่เหรอ เออ
พรุ่งนี้ไปอีเกีย
พี่เกียร์
อืม
ตอนนี้ของที่หนึ่งแล้วเว้ยตอนท้ายเว้ย
โอ้เหนื่อยจัดเลย
เราเริ่มเริ่มเริ่มแบบ
ไอ้หลังมึงดูเดอะแมทริกข้างหลังมึงอะ
มีทีมเวิร์กละ ว่ามันมานั่งทำอะไรกันเนี่ยข้างล่างเต็มเลย
แมทริกเหรอวะ
อืม ตัวผ่อนคลายป่ะ
อิซาบิน่าอิซาบิน่ามามาหาอิซาบิน่านี่อิซาบิน่าพาเต้นเนี่ย
อืม
<laughs> รุมเซิร์งแม่งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเวลเยอะก่อนเดี๋ยวเติมไอ้นี่แม่งเลย
เราได้แล้ว
เอา เออ
อ่า
เอ้ยหลังไม่ลงอ่ะ
ดูแล้วค่ะแม่
รีบรีบฟาร์มหารถไล่หวดเลย
เฮ้ยเรานี่แม่งเก่งแต่ตอนแบบ <laughs> ตอนคนยังไม่เยอะตอนคนอื่นยัง
มีรถ
ไม่ใช่มันนัวเกินมันนัวเกินเมื่อกี้เราไม่มีรถอ่ะเราไม่มีรถกันนะเมื่อกี้นะ
ไม่มีปืนเออ อ๋อมันว่า ใช่
รถพังหมดแล้วอ่ะ
ไม่มีรถไม่ก็เสียเปรียบเลย เฮ้ยไอ้สัตว์ตกใจ
พี่หมูนิ่ม
เฮ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยบอลนี้
อ่าได้ปืนแล้วพร้อมบวกแค่นั้นแหละไป ผมล่าเลยล่าเลย โอ้ยเฮียตกอีกกูเจ็บอีก
ปนปะปนปะ
ได้
เฮ้ยตรงพี่มีคน ไอ้สัตว์เอาแม่งเลย
ต้องผมมีเสียงเท้า
ล่าเลยเอาเลยนี่
เออเจอแล้ว ขับรถแล้วขับรถแล้ว
ยางแตกโอ้โหมันไปแล้วไอ้เหี้ยพอได้รถเข้าไปเลย
พอให้รถแล้วไปเลยโอ้โหหวั่นจัด
เออ
เออไอ้เหี้ย
มึงหนีไปไหนมานี่ดิหาล่าก่อน
มาดิ โอเค
<laughs> พี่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 พิงบนบ้านเราค่ะ
เฮ้ย มีมีคนนะมีคนนะ
บนบ้านเราค่ะ วันนี้วันนี้ ไปไปไปล่าผมไหมไปล่าแม่งกับผมไหม โอ้ผมตกไอ้เหี้ย สวย
เฮ้ยตรงพี่วะใครวิ่งวะ พี่เหรอ
ใช่ใช่ใช่พี่
บ้านพี่บ้านพี่บ้านพี่ มึงจะลงไหมไอ้เหี้ยจะลงดีไหมสัตว์มึงมาได้เลยเฮ้ยหน้าพี่หน้าพี่หน้าพี่
<chuckles> กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ไปไหนมึงจะขึ้นแทมโปลีนเหรอ
เอจะหนีไปไหน <chuckles> มึงจะหนีไปไหน
กลัวคนทำน้ำแข็งใส
<chuckles> อย่างเงี้ยขี้หนี
ต้นเกมของมือได้เรื่องอยู่นะ
มาละของดีมาละ
เราไปขโมยกันไหม
ไม่เห็นมีอะไรเลย ระเบิดไม่มี
มันของด้วย เดี๋ยวพี่สแกนฮะ
ในธนาคารจริงไม่ได้ไม่เห็นมีทองมีทองอะไรให้ขโมยเลย
ไม่มันไม่มีถุงเลยวะพี่
<chuckles>
นี่ไงพี่สแกนละตรงบ้านเลยถุงอะเต็มเลย เรื่อยเลย
ถุงอะไรอ่ะ
เจอละ
ก๊อบแก๊ป
อ๋อกับแก๊ป
ไม่ก๊อบแก๊ป
เอาเลเซอร์มายิงก็ได้นะ
เออเลเซอร์ก็ได้นะแต่พี่ไม่มีอ่ะ
เลเซอร์มันหายาก
พี่เลเซอร์โคตรโกงอะพี่เล่นเลเซอร์เยอะ
โกงจัด
ไม่ได้เล่นวาโลเลยวะ
เออไม่ได้เข้ามาหมดเลยเข้าไปเขาไปเล่นมาโลยิงไม่โดนแล้วมั้งนะ
อยากเล่นเลยช่วงเนี้ยช่วงเด็กๆหนูๆเลยปิดเทอม
ใช่
เอ้ยพี่ได้เลเซอร์ละ
วันนั้นเจอพี่หมูอยู่ท้ายตารางยิงไปสิบ
ทำไมอะ
บอกกูเล่นฉลาด
ด่ากับพี่ด่าจริงๆอ่ะ
โอ้ผมผมไปด่ามัน
อืม
<laughs> บอกเล่นโง่
รั่วเลย
มันบอกผมเล่นโง่อะแต่ผมอยู่หัวที่หนึ่งอะหัวตารางแต่มันแต่มันฆ่าได้
แม่งปากดีจัด
มีแต่
สิบอะ
มีแต่เด็กๆตรงนั้น
บอกมันเล่นฉลาดโคตรมึน
แล้วพี่ซีพี่ซีว่าไงนะพี่แล้วพี่ซี add เพื่อน add เพื่อนไปฮะ
อืม ผมบอกว่าเล่นด้วยครับอยากแบกท้ายตาราง
เล่นด้วยครับ
<laughs> ลบเพื่อนผมเลย
แล้วมันก็ลบเพื่อนไปเลย <laughs> มันคิดว่ามันคิดว่าพี่จะหนึ่งไปหนึ่งหนึ่งกับมันเนี่ยปัญญาอ่อนใช่ไหมเลย เอาได้เลเซอร์เหรอพี่หมู
อ๋อ
โอ้ยอันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้แหละ
เอาพี่ ไปได้เลเซอร์ตอนไหนเนี่ย
ที่ขึ้นมาข้างบนเมื่อกี้นี้
เข้าห้องข้างในเลยอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็แสงเลเซอร์
ข้างในเขารู้กัน
วงในเขารู้กันเหรอ
เฮ้ย
นี่สองอันเลยนะถุงมือนะ
มีแล้วมีแล้ว
ตอนนี้ตอนนี้เราเล่นแบบปืนกลยิงเคาะไกลๆดีกว่าไหม
มีแน่ด้วยวะโอ้ยโอ้โหอยากเอาโม่ดีกว่าวะ
ไม่มีซับซีโร่ไหม
ตอนนี้เราเล่นแบบยิงไกลเคาะแบบคนอื่นบ้างไหม
ไม่ต้องไม่ต้องบวกอ่ะเองอ่ะเองก็บวกกันก่อนเลยเมื่อกี้นะ
เมื่อกี้เรื่องมันร้อนไปหน่อยพี่
เลือดร้อนเลยแหละ
ใจมันมาไงเมื่อกี้ <laughs> ใจพวกเรามันมาจัดอะ
ไอ้ว่า เออ
แม่งเลเซอร์พี่จี้จะแบบ
เห็นภาพอะตายแล้วคือเห็นภาพอะ
ไปหารถดีกว่านี่เรามีรถละ
หลัง
แล้วผมมีไปเอารถ
ไอ้หลังชอบไปคนเดียวนะเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอารถไง
โอ้เมื่อกี้นี้เห็นเลยเห็นก็ตาเลยหลังอะไปเลย
<laughs>
ไปเลยแบบเงียบๆเลยไม่บอกใครเออจะเอาคิวไม่บอกใครเลยไปอะน็อกเลย
เจอเจออุ๊บอิบคนเดียวไง
โอ้โห
ลง กระโดดลงตึกเดียว
ไม่น่าแอบ ไม่น่าแอบแซบเลยตาย
ก็ไปเลยอะ
โดดลงเขา
เลย
เราไป
แอบแซบ
คนเดียวอะ
นี่
คนเดียว
เป็นไงล่ะ
ดีกว่าเราไปตรงปั๊มดีกว่าตรงปั๊มแม่งมันจะมีคน
ที่ต้องทุ่งไม่ได้โคตรคนเล่นเยอะนะทุ่งทุ่งใส่ลงอะ
เดี๋ยวไปปั๊มก่อนพี่ ไปเจอรถอีก
ได้ชุบทองแล้ว
กำลังไปจ้า
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เข้าไหม
เหมือง
มองมอง ไม่เข้าด้วยอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยคน
แวะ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 
คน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 
บนบ้านทิ้ง
ที่อะไร เจ็บทุกตัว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 
ตายยังพี่มันยังไม่ตายใช่ปะ
ไอ้เหี้ยมึงมาทำอะไรกันเนี่ยชมวิวสายอากาศเหรอมึง
มันตายยังเนี่ยพี่
ตายสองน้องสองละ
เอาเอามันเอามันน็อกแล้วเหรอ เอ้ามีแค่สองคนพี่
อ่า เดี๋ยวมันมีอีกเพื่อนมันอ่ะเดี๋ยวน้องอีก
มันตายเลยพี่ไปแกพี่ยิงตัวหนึ่งอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
เฮ้ย
เฮ้ยมีคนยิงปะ
ไปลังรอด้วย
ไงมีรถมีรถสี่คันแล้ว
นี่มากับพี่ก็ได้
จะพาไปเอารถจริง
สามคันแล้วเนี่ย
มากับพี่ ปะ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 
ขอคนละคันเลย
เนี่ยรถอีกนี่
นี่นี่มีคันเขียวอ่ะ
เนี่ยต้องไหวคันวะ
ลัมโบกินี่
ใต้สะพานใต้สะพานเออใต้สะพาน
ไอ้เชี่ยรถจะพัง
เฮ้ยบอกแล้วตรงปั๊มมีบอกแล้วตรงปั๊มมี
พี่พี่จอดให้ผมคันเขียวนะ
มามา
ได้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 
ล่างเห็นปะตรงปั๊มน้อง
เห็นแล้วค่ะแม่
ไป
มาดิไอ้เฮีย
เอาเลยเอาเลยเลยเอาเทียตัวเอาเทียตัวเอาเทียตัวก่อน
มาดิไอ้เฮีย มาดิมาดิ เฮ้ยวิกไม่ใช่วิกนี่หว่า
<laughs> แย่งกันอีก
มีตัวมีตัว
ขอเน้นเน้นขอเน้นเน้น
เฮียหุ่นยนต์หุ่นยนต์
ผมจะทรมานมันจับจับหมอยแล้วดึงขน
จับขึงเลยเหรอ
จับ <chuckles> ดึงขนมัน
ไอ้จับขึงเลยเหรอ
เพื่อนมันอยู่นี่ครับเพื่อนมันอยู่นี่พี่เพื่อนมันอยู่นี่
เนี่ยโหดจังวะ เฮ้ยโอ้โหนี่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 
อีกตีหนึ่ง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 อันนี้อีกตีหนึ่งอันนี้
เยอะจังวะ เนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่เขามาไงเนี่ยไม่เรียกเพื่อนมันนะ
ภาพมาอ่ะอย่างเงี้ยเลย
กำลังจะ <chuckles> จับขึงแล้วดึงขนเลยไอ้เหี้ยน่ะ
ตอนแรกตอนแรกตอนแรกบอกว่าจะเล่นไอ้นี่มาใช่ไหมไม่ใช่เหรอยิงไกลๆอ่ะอืมตี
สถานการณ์มันในนี่วะพี่
แม่งเอ้ย
บังคับบอก
มันบีบบังคับ
เอ้ยไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่จับจับขึงจับขึงจับไอ้เหี้ยนี่ขึง
เอาเดี๋ยวดิ
มึงมานี่ดิมึงมานี่ดิ
ขึงแม่งหนักไอเนี่ย
ไปฝั่งนู้นมี
เอาหนักเลย
อืม
ทรมานมันแล้วยิงปั๊มระเบิด
เฮ้ยไอ้สัตว์เหี้ยปืนหาย
เอารถออกจะยิงปั๊มระเบิด
โอ้ยเฮียนี่ยิงด้วยอ้าว
เฮ้ยอย่าเพิ่งดีคนอื่นเขาเติมน้ำมันอยู่
<laughs>
เออเออรถพี่รถพี่รถพี่ เดี๋ยวรถกระดอนละ
โอ้ยเดี๋ยวไม่มีไอ้นี่แล้วน่ะ
โอ้ยเหี้ย
เดี๋ยวไม่มีไว้ให้รีนะ
จังเรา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 โหดอยู่แล้วพี่ไม่ต้องรีหรอก
เออไงอยู่นะแนวไหนเนี่ย
<chuckles> ไอ้เหี้ยมัวแต่เล่นรถผมไปไหนแล้ววะเนี่ยหายแล้วมั้ง
เอาคันนี้แล้วกัน
ปะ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 
ไป Fast and Furious กันดีกว่า
ไปแก๊งแก๊ง
เข้าวงไหมเข้าวงไหม
แก๊งสี่มาหา แก๊งสี่เดอะฟาส
โอ้ยลืมเปิดเพลง
ต้องเปิดเพลงด้วยเขื่อนมีคนไหม
เขียนไม่ค่อยมีใครเล่นนะ ลองแวะดูก็แล้ว ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์หัว
ขับรถเหมือนซื้อใบขับขี่อ่ะ
อืม เฮ้ยอ่
อุ้ย
อุ้ยได้ยินเสียงปืนไหม
าไอ้สัตว์ยิงเรียกนี่หว่าอะไรเงี้ย
บนเขาปะเนี่ย อ่ายิงเรียก
เฮ้ยนะพี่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 
ได้พี่ได้ได้เหี้ยวะ
เหี้ยดิ
เฮ้ยรถรถใครแม่งคว่ำเนี่ยฮะรถใครคว่ำเนี่ย
โอ้ยน้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่งโอ้โหดึง
โอ้โห
โอ้ยต้นไม้ต้นคริสต์มาสต้นคริสต์มาส
โอ้ยเหี้ยติดรถติดรถ
มึงมานี่
โอ้คุณน็อกว่ะ พี่น็อกว่ะ
มาแล้วพี่ มาแล้ว
เจ็บสองเลยเจ็บสองเลย
เองผมเองผมใช้เองผมใช้เอง
สวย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 ไกลๆตัว
เฮ้ยรถติดวะ
พี่ร้านเอง ไอ้หลังในรถ ชุบชุบก่อน
เฮ้ยดึงดึงชุบพี่ได้ปะ
ชุบก่อนชุบก่อนชุบเพื่อนก่อน
เดี๋ยววนกลับมาแล้วมาได้ปะล่ะอ่ามาสวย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 
มึงมึงสองตัวไม่ต้องเล่นนะ
แม่งไอ้เหี้ยคิดมากไอ้สัตว์
อันนี้เพื่อนมึงเหรอรถระเบิดรถ
อ๋อนี่แหละอย่าอย่าอย่าเพิ่งทำมานะให้เพื่อนมาให้เพื่อนมาเอาชีวิต
ระเบิดแล้วรถระเบิดรถระเบิด
อ่าอ่า โอ้ยอย่าขับรถตัดหน้าอย่า
สวยสวย
เหี้ยอะไรโอ้กระเด็นเลยกระเด็นเลย
ขับรถตัดหน้าอย่าขับรถตัดหน้ากัน ที่นี่วิ่งไปไหนแล้ว
เหี้ยจิตใจทำด้วยอะไรวะโคตรโหดเลย
<chuckles> จริง
เฮ้ยมันเอารถใครไปนู่น
ไอ้ขับตามขับตาม
ต้องล่านะต้องล่านะต้องล่านะ โอ้ใครชอบเขี่ยรถพี่ไม่เห็นทุกตาเลย
ขับตามตามขับตามเร็วเดอะแก๊ง
มันจะมีอยู่คนหนึ่งชอบทิ้งรถนะ
อยู่ที่ไหน
ขับตามขับตามเร็วพี่ครับ <laughs> ไอ้เหี้ยสะใจว่ะแม่ง
ใครเขาขยันโดนขโมยรถจังเนี่ย
โคตรมึนอะพี่ พี่พี่ขับตามเลยนะ
แต่รถพี่ยังอยู่นะ
รถผมไม่ใช่รถผม
ไป
ปล่อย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 มันออกนอกวงแล้ว
ใช่เหรอ มันออกนอกวงแล้ว
เออมันไปทางนอกวง
มันไปดูแล้วนี่ตามมาตามมาเร็วตามกูมาตามกูมาเร็วเร็วเร็ว
สงสารแม่งว่ะไอ้เหี้ย
กูแขนไอ้เหี้ย ขโมยรถเพื่อนกูนี่นี่มันจอดมันจอดมันจอด
มันมอบแล้วพี่ผมว่ามันมอบแล้ว
จอดหน่อยเยี่ยมจอดเอารถ
มอบเลย
มันมองแล้วนี่นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่
ผมมามอบ แม่งเอ้ยกระสุนก็จะหมดยิง
นี่นี่เห็นไหมนี่นี่
แต่รถ
ตาย
มา
โคตรมึนเลย
มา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 
โอเคพี่
ไอ้สัตว์พวกกูเอาสุด
เอาพี่ได้
รถมันยางแตกไอ้บิงรถมันยางแตก ไอ้บิงรถ
มาตายยังมาตายยัง
เฮ้ยชอบรถคันนี้มันแรงอ่ะ
มันยางแตก
มันตายยังอ่ะ <laughs> มันตายยัง
ไม่เห็นคันไหนที่เอาหมดอะไม่สนอะยางแตกไม่แตกอะ
แล้วมันตายยังมันตายมันตายยังพี่
มันตายเลย
ตายแล้วเหรอ
ตีท้ายอะ
เฮ้ยไปเกาะวะไปเกาะวะเกาะเกาะเกาะ
ไอ้เหี้ย
ไปดิ
เกาะเกาะ แต่แต่แต่รถของเราไอยเพลงเพลงของเรามันนะ
ใช่ เป็นแบบแดนๆเลยอะ
จะพาหารถใหม่ด่วนเลยโหน้ำมันจะหมดละ
หารถไหนด่วนเลย อืมไอ้เหี้ยหาขึ้นรถเรา
มาขึ้นกับกูก่อนก็ได้มาเพื่อน กูเห็นแล้วสงสารมาขับรถยางแตกน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมีคนยิงมีคนยิงมีคนยิง
หน้าเรามีหมู สนใจแจมเปล่า
ฟรีไปเลยเดี๋ยวกูยิงให้
เฮ้ย
ทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์อะ
เอ้ย
ทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์มี
เกาะมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูสังเกตการณ์กันมา เราเพื่อนก่อนเราเพื่อนก่อนมึงเห็นปะเห็นปะ
ไอพิงเห็นปะ
วันนี้วันนี้วันนี้ไปเลยไปเลยไปเลย
บ้านนั้น เออเราค่อยๆตีข้างไปเนาะ
ไปอีกแล้วแล้วตอนแรกว่าจะเล่น เฮ้ยมันดึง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  ดึงของมึงไอ้สัตว์ดึงของมึงไอ้สัตว์ ลอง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 
เฮ้ยแต่มีคนเนี้ยไอ้นี่อยู่นะ เกิดอะ
มีหมด ใช่ เฮ้ยเฮ้ยพี่มันได้ที่หนึ่งมาตาที่แล้วอะไอ้เหี้ยนี่ปะเนี่ยไอ้เหี้ยนี่ปะเนี่ย
ใคร
เนี่ย ไม่ใช่อะไม่ใช่คุณตี้
เก็บเอง
ไป
เอ้ยมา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 เอานี่นะยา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 
เฮ้ย หนูโดนหนูโดนยิงหนูโดนยิงหนูรู้หนูโดนยิง
เฮ้ยพิงแป๊บนึง เอาสว่านแป๊บไม่ใช่ไม่ได้ว่ะต้องมีว่ะ
รถรถ
สว่านมีต้องถือคนละอันเลยสว่านมีเหลืออันหนึ่งนะเอาวะ
ชนรถ
เอาไปนะสว่านเหลือเหลือเหลือ
สว่านอะ
ขึ้นรถมากับมันผมขึ้นรถมากับมันผมขึ้นรถ
น้องน้องยิงเลยน้องชี้ขวายิงเลยน้อง
เฮ้ยสัตว์
ไอ้เหี้ยนี่ตัวทองไอ้เหี้ย
ตาย
หายหมด
ตัวเลี่ยมทองไอ้เหี้ย
เอ้ยเราต้องพกสว่านกันแล้วเฮ้ยเก็บกดมาคนนึงเก็บกดมา
เก็บสว่านไปคน
เก็บแล้วเก็บมาเลยเก็บแล้ว
ไม่มี
เก็บเลย
ไปไปไปเฮ้ย
ถือว่าผิดอะ
เชีย
วงมาวะวงมาวงมาวงมา
ไปไปไปขึ้นรถ
เดี๋ยวน้ำมันเขาจะบอกรถใครไว้เนี่ย
ไอ้เหี้ยโคตรปั่นเลยตาเนี้ย
เหิน
ปั่นตามไม่ใช่ตานี้
นี่ กูเหิน
พี่ซีดีๆพี่ซี
มีปั๊มอีกวะดูแมปให้หน่อยดิในในนะ
เสียรถลงน้ำดิเออรถลงน้ำดิ
ปั๊มไม่มีแล้วพี่
โอ้น้ำมันจะหมดแล้ว ด่วนๆเลย
เนี่ยขับไปดิตรงเนี้ย
เปลี่ยน จะเปลี่ยนจะเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวกูขับเอง
เอ้ยเมืองนี้มีรถสีเยอะนะ
เมืองนี้ไม่มีมอเตอร์ไซค์เลย เฮ้ยพี่พี่ได้รถติดละพี่ได้รถติดคันนึง
จำได้
ไม่ขี่วะ
เนี่ย ไปลง
พี่รถพี่น้ำมันเหลือเยอะไหม
คันไหนคันนู้นเหรอคันนู้นหมดแล้วแต่แต่คันพี่มา
ใช่โอ้โห
นี่แหละเราไปด้วยกันนี่แหละ
แล้วเดี๋ยวคันพี่มาแล้ว เอ้า
เอ้า
ไอ้ฝรั่งไปไหน
มาไปไหนวะ
<chuckles> หาเก็บเลือดหา
นึกนึกเมื่อกี้นึกว่าโดดขึ้นรถ
นี่เราชอบชายเดี่ยวอ่ะรอดูรอดู
รถรถน้ำมันหมดน้ำมันหมดคันนั้น
<chuckles> ใช่เหรอ เฮ้ย
เออพี่ยิงพี่ยิงมาเลย
บอกให้มันขึ้นด้วยกัน
<chuckles> ไม่บอกไม่ฟัง
เอ้ยนู่นไงอีกคันหนึ่งอะ
เฮ้ยคันนั้นกันน้ำมันจะหมดน้อง
เวลามันระเบิดมันจะได้ระเบิด
พี่ขึ้นมา เฮ้ยนี่ไง
กระบะได้ไหม
เออกระบะซิ่ง
บัสซิ่งกับบัสซิ่งอ่ะบัสซิ่งมัน
เฮ้ยรถกระบะกระบะซิ่งกระบะซิ่ง
กระบะซิ่งกระบะซิ่งไป
ขอ ขอ ขอนั่งหลังกระบะ ขอนั่งหลังกระบะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
อือ
เนี่ยรถเท่อะกระบะใครวะ
โดนยิงง่ายจัด
ผมตาย ผมบอกเลยผมตายก่อน
อุ้ย
แล้วมีมงกุฎด้วยนะ มันจะมาล่าผมอะสิ
โอ้นี่มันฟอร์ดเรนเจอร์เนี่ยว่ะไอ้เหี้ย
พี่ก็มี
ไม่เอาเดี๋ยว เดี๋ยวตาย ไปคืนพี่หมู
รถกระบะน้ำมันรถโคตรไวอ่ะ
ใช่เหรอ?
นี่แหละขี่ธรรมดานี่แหละ
ไอ้เหี้ยมีด Minimize แม่งโคตรกากเลย
เหลือสิบคนวะไปไหนหมดแล้ว
ไอพิงเห็นปะลงไปด้านล่าง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไปไปลงไปด้านล่างกันไปไปฆ่ามันเอามันเอามันมาตัวเดียวมาพี่มาพี่ด้านล่างด้านล่าง
มันลงไปฆ่าตัวตายเลยเหรอไม่ลงวะ
ตัวเดียวจริงเปล่าเนี่ย
นี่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 
เฮ้ย
ตัวเดียวตัวเดียว
เฮ้ยขโมยขโมยขโมยเฮ้ยกลับขึ้นมากันขึ้นมากันขึ้นมาเต็มเลยเต็มเลยขโมยนะ
สวยไหม
พี่ พี่ เฮ้ยพี่พี่
ไอสัตว์มีผิดปืน
เฮ้ย ลงมาก่อนพี่หมู ลงมาก่อนพี่หมู เยอะ ๆข้างบนเยอะไม่ต้องลง
รู้เปล่าวะ
ไม่ต้อง ข้างบนเยอะ ลงไปตายนะ
พี่ได้น้องพี่ได้หมดเลยพี่ได้หมดเลยพี่ได้หมดเลย
ได้ได้เอาเลยเอาเดียวเดียวเร็วๆเอาเลยเอาเลย
เยอะเยอะ ได้หมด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 น็อกสองแล้วน็อกสองแล้ว
เฮ้ยไม่มีนี่ว่ะมีซับซีโร่ไอ้เหี้ยไม่มีซับซีโร่เป็นเพื่อกลวกก็ลวก
มึงมาไงเนี่ยไอ้สัตว์มาไงเนี่ย มึงใครเนี่ย
อือ
ไอ้เหี้ยซับซีโร่ไอ้เหี้ยเซบีน่าไอ้เหี้ยเซบีน่าไอ้สัตว์
พี่หมูเอาพี่วิ่งสวย เย็ดแม่ไอ้สัตว์ มึงลงมาเหรอไอ้เหี้ยสวยพี่
เนี่ยกูเจอเซบีน่าที่ไหนแค่นั้นแหละ
เฮ้ยช่วยหน่อยช้อนช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
สวยพี่ เย็ดแม่จะลงมาเอาเหรอ มึง มึงหิวเหรอคือ
พี่หมูไปไหนอะ
พี่พี่โดนขโมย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 มันลงมาข้างล่างแล้ว
มีมีนะ
เยอะ มีเยอะ ข้างบนมีเยอะ
ลงมาข้างล่างแล้วลงมา
โอ้ยเยอะเยอะโอ้ย
มีข้างบนเขามีตัว
ข้างล่างตัวนึง
โดนโดนเออน็อก
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วพี่พิง
เหือ ไอ้นี่มันตัวเดียวพี่
ชิบหายแล้วว่ะ
ลังมานี่ลังมานี่
ว่าผมแบบขอตีเลือดก่อนได้เปล่า
เท่าไหร่แล้วไอ้หน้าเหี้ย
ขอเลือดด้วย
จริงก็บอกเดี๋ยวพี่ช่วย
ไป ๆ ๆ ๆ ไม่มีเลือดว่ะ
ฝากไปชุบหน่อย
มงกุฎไม่เอาแล้วไอ้เหี้ย
ขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบนมีมีถังมีถังมีถัง
ทิ้งเลยมงกุฎพี่
ฝากไปชุบหน่อย
ขึ้นมาขึ้นมา
แล้วมีคนไหมพี่
ไอ้เหี้ยถังไม่ไม่คนคนมันหนีพี่ไป
มงกุฎให้ลืมอ่ะ
พี่พิง พี่พิงมาเอาถัง
เท่าไหร่แล้วไอ้เหี้ย
พี่หมูฝากเก็บไปชุบหน่อยดิ
ในการหาละ ได้ได้ได้พี่เก็บมาละ
อ้าว พี่ พี่หมูตายเปล่าเนี่ยไม่ตายใช่เปล่า?
เออเนี่ยเหลือคนเดียวแล้วมันเหลือคนเดียวแล้ว
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
มันเหลือสอง
ไม่เหลือมาคนเดียวนะไม่รู้ไปไหนเนี่ย
เหลือสองใช่ปะเหลือเหลือคนเดียว
ลังลังกลับขึ้นไปลัง
อ้าว เหลือแม่งคนเดียวเหรอ?
สี่เหลือคนเดียวเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวขึ้นมาขึ้นมา
เออ
เล่นเพลินจังวะ เลเซอร์ไหนวะ เลเซอร์เหรอ
เป็นไงล่ะซับซิโร่เจอของฉันไป
ดีนะพี่ดีนะพี่อยู่ไอ้เหี้ยไม่งั้นแม่ง
ตอนนี้เราต้องมีสว่าน
มึงอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยนี่มันอยู่ไหนวะ
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
พี่ล่าง เมื่อกี้เนี้ยมันอยู่ตรงนี้ไหม
มันเหลือตัวเดียวแล้ว เอ้ยมีที่ให้ชุบหน่อยดีเนี่ยที่ชุบอยู่ตรงเนี้ยโอ้โห
เฮ้ยคนละคันเลย คนละคันเลยแล้ว
ไม่มีใครชุบเลย
เอาเออชุบได้นี่หว่าไอ้ที่ตรง
โอ้โห ทำไมทำกันอย่างนี้วะ
แล้วอันนั้นอยู่กับใครอ่ะ
ใครก็ได้ไปแตะเครื่องหน่อยใครก็ได้
ชุบก่อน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 
ใครก็ได้ไปช่วยกันแตะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมขับสว่าน
ช่วยช่วยกัน
แล้วผมขับสว่านล่ามัน
ช่วยช่วยกันนะ ไม้สัตว์กูกลับมาแล้ว
เนี่ยมันวิ่งมาข้างล่างอ่ะ ไปไหนวะ
โอ้ยมันเกิดมาพร้อมกับของเลยนี่หว่า
โดนล่านะมึงโดนพวกกูล่านะแค่นั้นแหละ
ไอ้ที่ถ้ามันชนะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่ไม่เอาดีกว่าพี่เราเราต้องจับกลุ่มกันไปดีกว่า
เฮ้ยมันไม่ชนะหรอกมันกากเกินเลยเนี่ยมันกากเลย เฮ้ยหน้าพี่
เล่นทีเผลอไอ้เหี้ยเนี่ย เฮ้ยไปไปซ้ำศพมันรอดีกว่า
เอาเลือด
อย่าเพิ่งฆ่ามันนะเอ้ยไม่ได้นี่หว่า
หมูอยู่ไหนเนี่ย
อ้าวอ้าว อยู่ได้เลยเหรอพี่ล่ามอยู่นะ
พี่หมูเล่นลิงกับมันก่อนพี่หมูเล่นลิงกับมันกัน
พี่ข้างบนข้างบน เออ
เล่นลิงเล่นลิงเล่นลิงอยู่นี่อยู่กับผมอยู่กับผมนี่
มาแล้วเฮ้ยนี่นี่นี่ไอ้เหี้ยนี่แหละที่ฆ่ากูไอ้เหี้ยนี่แหละไอ้เหี้ย
ลง
ไม่
นี่แหละ
ไปข้างล่าง
ขึ้นรถเหรอไม่
ลงมาล่างล่างมา
ลงไปข้างล่าง
ขึ้นรถเหรอ
ล่างเร็วเร็ว
มันลงไปข้างล่างมันลงไปข้างล่างเอาไงอ่ะลงปะ
ไอ้เหี้ยอ่ะลงดีรออะไรอ่ะ
ล่าดิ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 
ไอ้สัตว์มึงฆ่ากูไอ้เหี้ยนี่ฆ่ากูไอ้เหี้ยนี่ฆ่ากูกูแค้นกูแค้นไอ้สัตว์
ผมตาย
สวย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 
ไอ้เหี้ยฆ่ากู
เว้ยได้ที่หนึ่งเว้ยถ่ายรูปกันได้ที่หนึ่งเว้ยมาดิ
เหี้ยไอ้เหี้ยกูซ้ำกูซ้ำมาดิกูซ้ำไอ้สัตว์ไอ้
แขนเต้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 น Like earthquake I wanna be the eagle
เต้นโอ้โหเต้นไม่ทันว่ะ กูแค้นไอ้สัตว์